คู่ที่หนึ่งสาย A พบที่สองสาย B ที่หนึ่งสาย B พบที่สองสาย A ผู้ชนะก็ชิงชนะเลิศผู้แพ้ก็ชิงที่สามก็มีทั้งหมดสิบหกรอบนะครับ สิบหกเที่ยว
ปีนี้สิบหกเที่ยวนะครับในเที่ยวการแข่งขัน
เรื่องบัตร เรื่องบัตรลงออกไฟนี่เป็นไงก่อนได้ยินข่าวว่า ไปสุ่มมาจะทางไหนอีก
โอ้เพิ่นไอ้จรินเราบ่บอกแหม
นี่
เออเราบ่กล้าเปิดเผยไตสันได้เดี๋ยวนี้
แต่เก่าหมอลิ้นหมอเป็นมวยสุ่มนะ
เออเราเรามักจังสัน เบิ่งแน่ใส่ผู้ใดก็บ่ได้บัดนี้ยกเอาเองบัดนี้ยกแต่ละพร้อมกันได้บัดนี้
ครับก็ยินดีต้อนรับทีมงานลูกทุ่งควันข้าวเหนียว ท่านศึกษาหัวหน้าตาบ และทีมงาน ที่เพียบพร้อมด้วยคุณภาพ นะครับ ก็ขออนุญาตที่อื่นแต่ท่านก็ไม่ลืมบ้านสว่าง นะครับทีมงานคุณภาพที่ร่วมกันทำงานมา เอาปรบมือต้อนรับด้วยครับปรบมือต้อนรับน้องนุ่งเขาหน่อยอ่า รู้สึกว่า
เออ ไอ้ครับใครอยู่นุงมา บ่น้องบ่นุงมาเฮ็ดจังไดบัดนี้
น้องมานุ่งมากก็ดีโพดแล้ว
<laughs> นะครับเพราะว่ามีน้องมีนุ่ง
ครับ พอได้ล่าครับเฮ็ดหนังสือเป็นคำสั่งไปขอพอเพิ่น
เออเป็นคำสั่งขอเลยครับเป็นคำสั่งขอครับบ่ได้ล่าครับเป็นคำสั่งขอเลยขอความอนุเคราะห์เลยครับ
ทุกปีท่านก็จะมาเหมือนเดิมนะ